โอ้ มาในราคา เก้าสิบห้า บาท เก้าสิบห้า บาท เก้าสิบห้า บาท ประหลาดใจมากๆ ดีรู้สึกสบายหน้ามาก ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลย Before and after สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ กับลุคการแต่งหน้าแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำ Howto ค่ะ แต่จะมารีวิวรองพื้นตัวหนึ่งนะคะ ที่หนูนาเห็นคนใน Shopee ไปซื้อกันเยอะมาก ตอนแรกหนูนางงมากว่า เอ๊ะทำไมแบรนด์แบรนด์นี้คือแบบมีคนซื้อกันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เลยลองไถไถไถก่อนนอนไปดูนะคะ อยากลองซื้อมารีวิวดู แอบรู้ในใจว่าถ้ามัน work ทุกคนก็จะได้ใช้รองพื้นราคาไม่ถึงร้อยบาท ประหยัดด้วยสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ โควิดใดๆ ก็อยากจะได้ของถูกแล้วก็ดีมาใช้อาจจะไม่ได้ดีเท่า counter brand หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ finish look ออกมาได้แบบนี้ และรองพื้นที่หนูนะจะมารีวิวก็คือยี่ห้อ NEE CARA นะคะ แล้วก็แอบซื้อคอนซีลเลอร์ของเขามาด้วยนะคะยี่ห้อเดียวกันตัวหนึ่งเป็นรองพื้นตัวหนึ่งเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวกันละเอียดเลยนะคะ ถึง packaging ใดๆ เนื้อสัมผัสตัวเนื้อรองพื้นวิธีการลงสัมผัสบนหน้าปกปิดได้ไหมเยิ้มย้อยไหม texture เป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามดูกันเลยค่ะ มาค่ะลงผิวก่อนเลยนะคะ ดู packaging โอ้ย my god สติกเกอร์แปะเบอร์ตรงนี้หลุดว่ะ แต่ก็เข้าใจเขาได้อะนะ รองพื้นราคาถูกมากๆนะคะ ทุกอย่างเขาก็คงต้องลดต้นทุน แต่เดี๋ยวก่อนช่วยดู packaging นะคะ มองผ่านๆ เอ๊ะ Tom Ford หรือเปล่า ใช่ไหม เขาก็ใส่ใจในเรื่องการเลือก packaging นะคะ มาในราคา เก้าสิบห้า บาท ต้องลองแล้วแหละ หลังจากที่ดู packaging นะคะ เขาก็จะให้กล่องมาแบบนี้ กล่องไม่แย่เลยนะคะ กล่องเป็นแบบนี้นะคะ ด้านๆ เบอร์ที่หนูนาใช้นะคะ เอ็น ซี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขามีทั้งหมด สาม หรือ สี่ เบอร์สักอย่างเนี่ยแหละ แต่นาเลือกเบอร์กลางๆนะคะ ซึ่งดูจากขวดหนูนะว่ามันค่อนข้างขาวกว่าสีผิวหนูนานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร คิดอีกทีว่าเราจะคอนทง contour ยังไงนะคะ ค่อยว่ากัน เพราะว่าสีเบอร์ที่เข้มกว่านี้มองด้วยตาจากชาร์ตสีคือเข้มกว่าหนูนะ เดี๋ยวจะมา swatch ตรงมือให้ดูก่อนนะคะ ว่าเนื้อสัมผัสต่างๆ เป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าเป็นการเปิดครั้งแรกยังไม่มีการลองกดมาใช้เลยนะคะ ไม่ได้เหนียวหนึบขนาดนั้นนะ ก็จะ runny นิดนึงนะคะ มีน้ำแยกชั้นกับตัวครีมรองพื้นนิดนึงนะ หนูนะไม่ได้เขย่าขวดหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ ด้วยราคานี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ แค่รู้สึกว่าถ้าใช้แล้ว work ก็เฮ้ย อยากบอกต่อเพื่อนๆเนาะ เรามาลองไปด้วยกันไง ก็จะได้ตื่นเต้น โอ้ ตัวเนื้อเนี่ยใช้ได้เลยนะ คือหมายความว่า coverage ต่างๆ เม็ดสี pigment เฮ้ย ใช้ได้เลย พอ blend ออกมาอย่างนี้แล้วหนูนะรู้สึกว่ามันขาวกว่าหน้าหนูนะวะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูนะคะ บนหน้าหนูนะนี่คือทา moisturizer มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเขาสามารถกลบรอยสิวต่างๆของหนูนาได้เนี่ยนะก็ถือว่าก็โอเคแล้วนะคะ หนูนามีคอนซีลเลอร์ยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนะคะ NEE CARA ซื้อมาอยากลองเหมือนกันนะคะว่า coverage เป็นยังไง เดี๋ยวเอารองพื้นก่อน แต่พอมัน blend in ไปกับผิวแล้วหนูนะว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากสีผิวมากขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้วอกลอยขนาดนั้นแล้วค่อยมาใช้คอนทง contour เนาะ อันนี้ใช้มือเกลี่ยก่อนนะคะนะอยากรู้ว่าเนื้อสัมผัสเขาเวลาลงหน้าเป็นยังไง เหลวๆนะคะ ปกปิดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แบบ full coverage แล้วก็ไม่ได้แบบ light ขนาดปกปิดไม่ได้เลยงั้นผิวเลยขนาดนั้น เท่าที่หนูนะดูนะ หนูนะรู้สึกว่าถ้าทำออกมาแล้วทั้งหมดอะมันน่าจะ เป็นงานผิวแหละ เดี๋ยวนาจะลองลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวปกปิดตรงรอยสิวตรงนี้ให้ดู มันก็ไม่ได้ขาวมากขนาดนั้นปะเกลี่ยง่ายมากๆ เหมือนเป็น moisture เลยอะเป็นงานผิวอะงานผิวจริงๆนะ สามารถใช้ everyday look ได้สบายเลย ไม่รู้สึกถึงความหนักหน้าหรือว่าเหนียวเหนอะอะไรเลยนะคะ ถามว่าปกปิดไหมนะว่ามันไม่ค่อยปกปิดอะ แต่นี่เขาเคลมว่ามันเป็น waterproof ultra cover ซึ่ง ultra cover นี่ไม่ได้ ultra ขนาดนั้นนะคะ ปกติเราจะใช้ drugstore counter brand อะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเขาบอก full coverage หรือว่า super coverage เนื้อมันจะปกปิดได้มากกว่านี้นะ รอบนึงแบบใช้มือเกลี่ยแหละ ยังไงอะ หนูเดาว่าเป็นงานผิว everyday look ได้ อันนี้ยังไม่ใช้ความพยายามในการปกปิดอะไรต่างๆ นานานะคะเรารู้สึกว่ามันก็สบายหน้าดีนะคะ สามารถลงรีบๆ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆทั่วหน้าอย่างเงี้ยได้ เดี๋ยวต้องลองดูตอนมันเสร็จเนาะ before รอยสิว and after อาจจะขาวกว่าสีผิวนะน้อยนึง ก็อาจจะลากลงมาตรงคอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะแบบเพิ่มการ contour ต่างๆ จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติหนูนาใช้เองเนี่ย เอาไปผสมกับรองพื้นสีเข้มที่เรามีนะคะ ก็ได้แหละ รอรองพื้นเซ็ตตัวนะคะ งานผิวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นงานผิวจริงๆ คือไม่ได้รู้สึกเป็น full coverage เท่าไหร่นะคะ แต่อย่าเพิ่งไปประมาทน้องเขานะคะ เดี๋ยวหนูนาจะลองลง layer ที่สองดู เพราะปกติเวลานาลงรองพื้นนาจะลงแต่ละ layer แบบบางๆนะคะ ไม่ได้หนามาก เราจะได้บิวขึ้นมาได้เนาะ ใช้เป็นแปรงก่อนแล้วกันนะคะ Layer ที่สองเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกประหลาดใจมากๆ เพราะว่าหลังจากใช้แปรงนะคะ การปกปิดก็เพิ่มขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าปกปิดได้ดีขึ้น แต่ยังคงเป็นงานผิวอยู่ที่รู้สึกดีรู้สึกสบายหน้ามาก ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลย เพราะว่าตัวรองพื้นเขาเบาอะแล้วก็ light มากนะคะ แต่มันยังคงมีบางจุดเช่น รอยสิวจริงๆ ตรงเนี้ยยังไงก็กลบไม่ได้พยายามแล้วนะคะ อาจจะต้องไปพึ่งคอนซีลเลอร์เอา แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ตอนเย็นจะไปวิ่งด้วยนะคะหนูนาก็จะแต่งหน้าประมาณนี้นะคะ คิดว่าไม่ลงคอนซีลเลอร์ตรงนี้แล้วนะ ก็ให้มันเป็นแค่นี้แหละ เฮ้ย โดยรวมหนูนารู้สึกโอเคมากเลยนะ ดูดิความแตกต่าง มันก็กลบรอยสิวตรงแก้มตรงนี้เล็กๆ น้อยๆ อะไรเงี้ยได้นะ work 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 เดี๋ยวนาไปลงอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็คิดว่าจะลองใช้เป็นไม่ใช้ฟองน้ำดีกว่า เนื้อของรองพื้นเขาค่อนข้างเหลวๆน้ำๆใช้ตัวฟองน้ำมันจะดูดรองพื้นไปหมดนะคะ หนูนาก็จะใช้เป็น puff cushion ดีกว่า ใครมี puff cushion ตลับอะไรก็ตามก็เอามาใช้ได้นะคะ ลงรองพื้นรอบแรกนะคะในการใช้ puff cushion นะปกปิดได้ดีกว่าใช้นิ้วนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแบบ tap ให้มันลงผิวนะคะ ดีกว่ารอยสิวมันค่อนข้างจางได้ดีกว่าการใช้นิ้วนะคืออย่างที่หนูนะเคยแนะนำนะคะ ว่ารองพื้นเนื้อแบบไหนเราควรที่จะใช้ applicator หรือว่าตัวที่เอาไปลงผิวให้มันเหมาะสม อะไรที่มันเป็นเหมือนน้ำมากๆ อย่างตัวนี้ค่อนข้างเป็นน้ำนะคะหนูนะแนะนำให้ใช้ puff cushion กดไปเรื่อยๆมันจะลงผิวแล้วได้งานที่สวยกว่า ส่วนใช้แปรงก็อาจจะใช้เป็น layer ที่สอง layer แรกนี่ก็อาจจะแบบใช้นิ้วอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ เล่นกับเขาง่ายมากๆนะมันเป็นแบบน้ำๆอ่ะเนี่ยมันก็จะได้งานประมาณนี้นะคะปกปิดได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ มันไม่ค่อย full ตามคำเคลมเท่าไหร่นะคะ แค่ full coverage เนี่ย เฮ้ยเราก็คาดหวังแล้วนี่ ultra แปลว่าแบบขั้นกว่าของคำว่า full อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองไปลงอีก layer หนึ่งรอยสิวที่ยังเห็นอยู่ สุดความสามารถแล้วนะคะ ยังปกปิดได้ไม่เต็มที่ตามที่ nuuna ต้องการนะคะ ปกติ nuuna จะเป็นคนบีบสิวใช่ไหมมันก็จะมีรอยสิวเนี่ยเห็นไหมเห็นได้ชัดเลย อันนี้สองรอบแล้วนะคะ มันก็ยังปกปิดไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปดื้อ อย่างที่นาเคยบอกหลายๆคลิป รองพื้นก็คือรองพื้นนะคะ ปิดรอยที่เรามีอยู่บนหน้าไม่ได้ ก็เป็นหน้าที่ของคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งวันนี้ nuuna จะเอาคอนซีลเลอร์ของ NEE CARA มาใช้เช่นเดียวกันนะคะ สีเนี่ยค่อนข้างสว่าง อาจจะเอามาลงใต้ตานะคะ จุดไฮไลท์ เดี๋ยวดูก่อนสีมันใกล้เคียงกันปะวะ อันนี้เหมือนจะสว่างกว่านะ เพราะฉะนั้นเอามาปกปิดรอยสิวอาจจะไม่ค่อย work นะ โอ้ ตัวเนื้อเขาเข้มข้นมากๆเลยอะโอ้ค่อนข้างเข้มข้น แบบนี้นี่คือเอามาปกปิดรอยสิวได้นะ ถ้าสีคอนซีลเลอร์พอดีกับสีผิวนะคะ แต่ถ้าเอามากลบรอยสิวคือมันจะ pop up มาก ฉันมีสิวฉันกำลังปกปิดอยู่ แต่ถ้าเกิดเอามาลงใต้ตา เห็นไหมมันสว่างกว่า เพราะฉะนั้นเอามาปิดรอยสิวไม่ได้นะ ดีเลยนะ แต่เนื้อเขาค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ เนื้อเขาหนักเลยแหละ เนี่ยปกปิดกระหนูนะแล้วกันตรงนี้ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นว่ะ ก็ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนี่ก็ยังเห็นรอยกระอยู่เลยเห็นไหมไหนลองดูตรงแถวๆตรงนี้ยังได้อยู่ได้แต่ว่าไม่ได้ตามที่ต้องการ เพราะปกติ nuuna จะแต่งหน้างานกริบใช่ไหม ใครที่ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องปกปิดอะไรมากมายนะคะ nuuna ว่าตัวนี้ก็ work อยู่ได้เหมือนกันนะแต่ได้เรื่องความคล้ำใต้ตาจริงๆอะถ้าเป็นรอยสิว nuuna ว่าอาจจะยังช่วยไม่ได้มากนะคะ ลงใต้ตาเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ โอเคนะคะ ถ้าเอามาลงใต้ตา nuuna ว่าเขาทำงานได้ค่อนข้างดีนะ ไม่เหมาะกับการปกปิดรอยสิวเท่าไหร่ เพราะนารู้สึกว่าเนื้อเขาอะขนาดกระตรงนี้นะคะ มันยังปิดไม่ค่อยได้นะ เพราะฉะนั้นการไปปกปิดรอยสิวเม็ดสีมันจะเข้มกว่ารอยกระนะคะ อาจจะไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ แต่ว่าใต้ตาถ้าเกิดเป็น everyday แนะนำเลย ตื่นมาถ้าเกิดไม่ได้อยากแต่งหน้าอะไรมากๆ ใช้สองตัวนี้รอด แล้วก็ดูไม่เวอร์ด้วยนะคะ ก่อนที่ nuuna จะไปใช้ชีวิตประจำวันในบ้านก่อนแล้วก็ออกไปวิ่งตอนเย็นนะ แล้วเดี๋ยวนาจะมาอัปเดตอีกทีนึงมาแล้วค่ะมาเจอกับ nuuna หน้าเยิ้มขนาดนี้นะคะ หลังจากที่นาแต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ nuuna ก็ไปใช้ชีวิตประจำวันในบ้านนอนเล่นเล่นกับสุนัขแล้วก็ไปวิ่งประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะคะ ก็คือทิ้งเวลาไปประมาณ สามสี่ชั่วโมงหลังจากแต่งหน้าเสร็จ เสร็จปุ๊บก็ไปวิ่งหกโมงกว่าๆนะคะ จนถึงใกล้ๆทุ่มหนึ่งนะคะห้าโลกว่าก็เหนื่อยเหมือนกันเหงื่อเหงื่ออะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่บอกเลยว่า nuuna ไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ วิ่งเสร็จรีบกลับบ้านมาทานข้าวประมาณทุ่มใกล้ๆครึ่งนะคะทานเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีน้ำมูกไหลช่วงตรงนี้นะคะแล้วก็เช็ดเพราะฉะนั้นช่วงตรงนี้รองพื้นก็น่าจะแบบหลุดตามที่ nuuna เช็ดแต่ว่าส่วนอื่นนะดูแก้มดิจริงๆ nuuna มีรอยสิวแถวๆตรงนี้นะคะ ก็ไม่หลุดเลย ตรงนี้มันไม่ปกปิดตั้งแต่เมื่อเช้าอยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างโอเค ส่วนตรงนี้ก็ไม่ปกปิดตั้งแต่เมื่อเช้านะ โดยรวม nuuna รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบคอนซีลเลอร์เท่าไหร่ เพราะว่าคอนซีลเลอร์จริงๆเขาควรมีหน้าที่ปกปิด ไม่รอยสิวก็ต้องดำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรอยสิวก็ตัดไปเพราะว่ารู้สึกว่าเนื้อเขาอะเหนียวก็จริงแต่ pigment อะไม่สามารถที่จะกลบได้ตั้งแต่ทาเสร็จปุ๊บมันก็กลบไม่ได้เท่าไหร่ กลบได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคอนซีลเลอร์เนี่ยคุณสมบัติของเขาควรที่จะปกปิดดีกว่ารองพื้นเยอะๆนะคะ ก็ไม่ได้เนาะถ้าเกิดใครไม่ได้มีปัญหาสิวมากๆ ไม่ได้มีปัญหารอยมากๆคอนซีลเลอร์สามารถเอามากลบใต้ตา ช่วยเรื่องความดำได้บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เลิศขนาดนั้นนะคะ ก็ให้คะแนนประมาณ ห้าถึงหกเต็มสิบนะรองพื้นประหลาดใจมากเพราะนารู้สึกว่าหลังจากนาวิ่งเสร็จอะหนูนารู้สึกหน้าหนูนาฉ่ำเรียกว่ามันละกัน แต่ว่ารองพื้นที่หน้าผากที่แก้มไม่ค่อยหลุดเลยนะคะ ก็จะหลุดช่วงบริเวณตรงนี้ที่นาเช็ดน้ำมงน้ำมูกใดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ไม่ปกปิดอยู่แล้ว หนูนาให้เขาประมาณ แปดเต็มสิบแล้วกัน ให้คะแนนตามราคา เก้าสิบห้า บาท หนูนาบอกเลยนะ counter brand บางแบรนด์ทาตั้งแต่บ่ายจนถึงไปวิ่งตอนนี้ประมาณใกล้ๆสี่ทุ่มแล้วเนี่ย มันก็ประมาณเนี้ยเผลอๆบางอย่างหลุดกว่านี้ด้วยนะคะ อันนี้ เก้าสิบห้า บาทนะคะ ประเมินตามราคาตามสิ่งที่หลงเหลืออยู่บนใบหน้า สิ่งที่เขาเคลม แต่ต้องบอกว่าเขาเคลมว่าเป็น ultra coverage นะคะ ซึ่งไม่ได้ขนาดนั้น ตรงนั้นก็อาจจะปัดตกไป ก็นั่นแหละหักไป สอง แต้มละกัน ที่เหลือด้วยราคาแล้วได้แบบนี้นะคะ หนูนะถือว่าผ่านแนะนำสำหรับคนที่ต้องการรองพื้น everyday นะคะ ไม่ได้คุมมันขนาดนั้น แต่ไม่ได้มันเท่าตัวที่ให้ความฉ่ำงานผิว แล้วตัวนี้ฉ่ำระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้ฉ่ำมาก บางคนอยากได้งานผิวจริงๆ แล้วหน้าไม่มันมากนะ ก็ไม่ต้อง set up ด้วยแป้งเท่าไหร่ อาจจะ T-zone นิดหน่อยก็ปล่อยช่วงแก้มไปนะคะ นอกนั้นถือว่าได้งานผิวที่โอเคอะ not bad ผ่านค่ะ ยังไงวันนี้หนูนะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ตอนนี้คือแบบเหงื่อออกเต็มตัวแล้วนะคะ หลังจากที่วิ่งมาแล้วก็พักทานข้าวนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเตือนด้วยนะคะ มีคลิปประมาณนี้จะได้ไม่พลาดกันค่ะ ใครที่อยากคอมเมนต์แนะนำให้ลองใช้รองพื้นตัวไหนบอกมาเลยเดี๋ยวหนูนะจะไปซื้อและเอามารีวิวให้นะคะ เพราะปกติเวลาคนอื่นรีวิวยังไงนะคะ แน่นอนแหละผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ผลลัพธ์หลังจากที่ใช้ระหว่างลองใช้หรืออะไรก็ดีไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ